นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวา สพเพยคาปรายันติ พรหมาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะวิระทโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวา สพเพยคาปรายันติ พรหมาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะวิระทโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวา สพเพยคาปรายันติ พรหมาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะวิระทโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวา สพเพยคาปรายันติ พรหมาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะวิระทโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวา สพเพยคาปรายันติ พรหมาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะวิระทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวา สพเพยคาปรายันติ พรหมาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะวิระทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวา สพเพยคาปรายันติ พรหมาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะวิระทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวา สพเพยคาปรายันติ พรหมาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะวิระทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวา สพเพยคาปรายันติ พรหมาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะวิระทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ